เรื่องราวในวันนี้คือเรื่องราวของ Dungeons and Dragons เป็น Tabletop RPG ถ้าเกิดคุณดูหนัง Stranger Things อะไรเงี้ยเด็กๆ ก็จะเล่นสวมบทบาทแล้วก็ไปผจญภัยกับเพื่อน ซึ่ง D&D เนี่ยวัฒนธรรมมาจากตะวันตกฝั่งอเมริกันเนี่ยเล่นกันเยอะ ผมเองรู้จักมานานแล้วล่ะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่ามันจะสนุกยังไงวะ แล้วผมก็เห็นคนเล่น D&D ใต้อพาร์ตเมนต์ที่ผมอยู่ก็แบบเฮ้ยเขาดูเล่นบ้างน่าสนุกว่ะเฮียอยากเล่นบ้างว่ะแต่ว่าหาเพื่อนเล่นไม่ได้ ก็เลยไม่มีโอกาสเล่นเราก็ไม่อยากจะไปจอยกลุ่มที่เขาเล่น D&D กันอยู่แล้ว ถ้าเล่นก็คืออยากเล่นกับเพื่อนอะไรอย่างงี้เนาะทีนี้ไว้ทุกคนพอดีว่าไปรู้จักพี่คนหนึ่งแล้วสามีพี่เขาเนี่ยเป็นฝรั่งนะทำบอร์ดเกมขายเว้ยทุกคน แล้วเขาเป็นคนดีไซน์เขาเป็นคนขายอ่ะเราก็ได้ไปเล่นบอร์ดเกมที่บ้านเขาบ่อย พอสักพักหนึ่งผมก็หลุดปากเชื่ออยากเล่น D&D ว่ะแล้วเพื่อนที่ไปเล่นด้วยกันอ่ะก็คือเพื่อนคนไทยในมินนิโซตานี่แหละก็บอกเฮ้ยจริงป่ะถ้าเล่นเล่นด้วยนะเราก็แบบเฮ้ยเอาจริงป่ะเนี่ยแต่ว่าเราไม่รู้อะไรเกี่ยวกับ D&D เลยนะเราแค่อยากเล่นเราก็เลยถามแฟนพี่เขาว่าเอ้ย you เล่น D&D เปล่า I มีชุด starter set ที่ I เคยใช้ ถ้าพวก you อยากจะเล่นอ่ะเอาไปเล่นเลย เราก็แบบว่าเฮ้ยแล้ว D&D อ่ะมันเป็นเรื่องการผจญภัยมันจะต้องแบบ medieval อารมณ์ประมาณว่านักดาบสู้มังกร สู้จอมเวทแล้วก็แบบคู่มือเป็นภาษาอังกฤษเนาะไปแบบพรรณนาโวหารในภาษาไทยแล้วมันจะแปลกๆเปล่าวะแต่มันต้องลองดูใช่ป่ะทุกคนก็เลยว่างั้นลองแล้วกัน แต่ว่าใครจะเป็น DM DM คืออะไร DM เป็นคนกลางระหว่างเนื้อเรื่องกับ player อะคอนเซปต์ของ D&D ก็คือว่าทุกอย่างเกิดขึ้นโดยการโรยเต๋านะผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งสำเร็จไม่สำเร็จอ่ะทอยเต๋าทอยเต๋าเสร็จปั๊บอ่ะ DM เป็นคนตัดสินใจว่าคุณทำสำเร็จหรือไม่สำเร็จแล้วมันเกิดอะไรขึ้น การกระทำของคุณมันส่งผลอะไรกับโลกใบนี้ แล้วคุณจะทำยังไงต่อสุดท้ายแล้วกูเป็น DM เพราะว่ากูเล่น Baldur's Gate 3 มา แล้วกูรู้กฎ D&D นิดหน่อย ได้เลยลองดูแล้วกัน เราก็ได้ starter set มา แล้วก็มานั่งมองบอกกับเพื่อนๆว่าเอางี้ขออ่านก่อน อันนี้มีหนังสืออยู่ 2 เล่ม อันนี้กฎกติกามารยาทส่วนอันนี้เนื้อเรื่อง เฮ้ย ตอนแรกที่กลัวไม่กล้าเป็น DM เพราะว่าต้องมานั่งคิดเนื้อเรื่อง ตัวร้ายเป็นใคร จะสู้กับใคร แล้วโลกใบนี้มันมีอะไรอยู่ในนั้น จะไปคิดเรื่องพวกนั้นออกมาได้ยังไงวะ พอได้อ่านเนื้อเรื่อง adventure ที่เขาเขียนไว้แล้ว เฮ้ยได้วะไหววะถ้าเกิดว่ามีหนังสือมาให้กูอย่างนี้สบายละงั้นเล่นเลย เอ๊ะเล่นเลย มาเลย D&D เนี่ยคุณต้องสร้างตัวละครของตัวเองเว้ยว่าคุณเป็นใครมาจากไหนทำอะไรอาชีพอะไร background เป็นยังไงอยู่เผ่าไหน ฉันเป็นเอลฟ์ที่พลัดพรากมาจากท้องแม่ตั้งแต่เกิดเป้าหมายของฉันคือสักวันหนึ่งฉันจะต้องเป็นช่างทองที่ดีที่สุดให้ได้อะไรเงี้ยแต่ว่าใน starter set เนี่ยมีตัวละครให้เรียบร้อยแล้วมี background ให้เรียบร้อยแล้วมี stat ให้พร้อมเล่นก็ไปบอกเพื่อนทุกคนว่าเอาเฮ้ยพวกมึงเลือกตัวละครคนละตัวเลยก็มี warrior นักรบพ่อมด wizard cleric rogue ทุกคนเลือกตัวละครเสร็จปั๊บก็ลองไปเล่น session แรกกัน D&D เนี่ยมันมีกฎของมันอยู่ แล้วกฎที่จำเป็นต้องรู้อ่ะมันก็มีแค่เนี่ยจะโจมตียังไงจะเดินยังไงจะต้องทอยเต๋าเมื่อไหร่แล้วก็อาชีพคุณทำอะไรได้บ้างเป็นแบบ framework ทีนี้คุณจะเอา framework นั้นไปทำอะไรก็ได้ไงเวลาคุณเล่นเกมอ่ะข้อจำกัดของมันก็คือว่าคุณทำได้แค่ที่เขาเขียนโปรแกรมมา แต่พอเป็น D&D ปั๊บอ่ะคุณอยากจะทำอะไรก็ได้ อยู่ที่ว่า DM จะยอมให้ไหมแล้วจะเกิดอะไรขึ้นลองไปด้วยกันดูมาเริ่มกันเลยมีตัวละครอยู่ 4 ตัวมี cleric เป็นคนแคระมี elf wizard มี halfling rogue ซึ่งเกตเป็นคนเล่นนะฮะเกตอยู่ในแคมเปญนี้ แล้วก็มี Human Warrior background เขาเนี่ยเป็นผู้ดีบ้านรวยมาก่อน แล้วอยากจะออกเดินทางเพื่อพิสูจน์ตัวเองกับท่านพ่ออย่างโจรไอ้ rogue ก็มี background ว่าแบบออกจากแก๊งโจรโดนโจรทรยศหักหลังมาแล้วก็เลยเกลียดไอ้แก๊งโจรแก๊งนี้มากทีนี้แล้วก็แบบว่าโอเค นักผจญภัยทุกท่าน ตอนนี้คุณอยู่ที่ ร้านเหล้าร้านหนึ่งกำลังคุยกัน มีคนหนึ่งเข้ามาจ้างคุณ คุณถูกจ้างโดยคนแคระคนหนึ่ง เขามีแบบพวกอาวุธชุดเกราะจะเอาไปขายที่เมืองเมืองหนึ่งหน้าที่ของคุณก็คือแค่อารักขาของเนี่ยไปให้ถึงเมือง แต่ว่าคนว่าจ้างเนี่ยเขาจะเดินทางออกไปก่อนกับบอดี้การ์ดของเขาวันหนึ่งคุณก็รออยู่วันหนึ่งแล้วคุณก็เดินทางตามวันรุ่งขึ้นพวกคุณออกเดินทางต้องตั้งเลยว่าคุณเดินทางกันยังไง มีรถม้าอ่ะใครขี่ม้า คนหน้าคนหลังใครนั่งอยู่ข้างหลัง คุณกำลังเดินทางจากเมือง A ไปที่เมือง B ระหว่างทางเห็นอะไรบ้างภูเขาสวยงาม ลมพัดที่โชยผ่านหน้าคุณ เวลาผ่านไป 3 ชั่วโมง ณจุดหนึ่งคุณมองไปข้างหน้า สังเกตเห็นเงาตะคุ่มอยู่ เป็นโครงร่างเหมือนกับรถม้า แล้วก็มีม้า 2 ตัวนอนอยู่กลางถนนจมกองเลือดอยู่ เราเป็น DM เราก็ถามว่าคุณทำยังไง เอาละ player กูก็คือแบบฮะม้าเหรอ แล้วจมกองเลือดด้วยเหรอ cleric กูผู้กล้าหาญโดดลงจากรถม้า แล้วก็เข้าไปสำรวจที่รถเข็นยังมีของอยู่ไหม เขาเห็นอะไรเขาบอกว่าอ๋อของที่เคยอยู่บนเนี้ยมันหายไปหมดแล้ว แล้วก็ม้าเนี่ยถูกโจมตีด้วยของมีคมตายมาแล้วน่าจะประมาณวันหนึ่งเอาแล้วไง ตอนนี้เรื่องมันก็เลยเริ่มตื่นเต้น แล้วคราวนี้ก็เรียกเพื่อนมาดู เฮ้ย Human Fighter มาดูดิระหว่างที่กำลังมุ่นๆอยู่นั่นเอง พวกเขาโดนกอบลินซุ่มโจมตีมีธนูลอยออกมาปักเข้าที่ขา เออ แล้วก็มีกอบลิน4ตัววิ่งออกมาจากป่า คุณโดน surprise attack แล้วคุณก็ roll initiative เข้าสู่ battle แรกของเกม เนี่ยทอยเต๋าอะ roll initiative ก็คือดูว่าใครจะได้ไปก่อน แล้วก็โยนแบบ attack ลองดูว่าตีโดนเป็นยังไง ตีไม่โดนเป็นยังไง damage เท่าไหร่ทอยไป แล้ว battle เนี่ย สุดท้ายก็คือเขาเอาอยู่กอบลินตัวสุดท้ายวิ่งหนีเข้าป่าไป Human Fighter กู ชื่อเอเลนเยเกอร์จูเนียร์ เอริกเนี่ย background เขาคือเป็นเพื่อนพี่น้องกับนายจ้าง รักกันมากๆ เราจะต้องไปช่วยกันด้วย เราจะต้องไปช่วยเขาไปกันเถอะเอเลนเยเกอร์จูเนียร์กูบอกว่าฉันขอไปอาบน้ำในเมืองก่อนได้ไหม เลือดกอบลินมันเปื้อนตัวไปหมดเนี่ยแล้วเราจะยังไง cleric กูแบบจะต้องตามไปเราจะต้องไปช่วยเขาเอ้ยไม่เราจะต้องเข้าไปพักผ่อนในเมืองก่อนหรือเปล่าอ่ะเริ่มหันไปหาเพื่อนไอ้อีกสองคนบอกว่าเฮ้ยพวกเราเอเลนอยากไปอาบน้ำเราควรจะเอาของเนี่ยไปส่งในเมืองก่อนไหมแล้วก็พักกันก่อนสักคืนนึงแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตามหาไอ้คนที่มันหายไป แล้วคือมัน in character ถูกปะเพราะว่ามันเป็นผู้ดีอ่ะแล้วแบบเลือดมันเปื้อนอ่ะมันก็ต้องไปอาบน้ำถูกของมันสุดท้ายแล้วอะไรพ่อมดกูชื่อลาเอลก็บอกว่าเออถ้าอย่างนั้นก็ดีเหมือนกันนะเราก็เดินทางมาไกลแล้วเราพักสักหน่อยดีกว่า แล้วก็เข้าเมืองไป แล้วเขาก็ทำความรู้จักกับชาวเมืองไปดื่มเหล้าดื่มอะไรเออคืนนั้นก็คือพักผ่อนอยู่ในเมืองเว้ยเอเลนไปถึงโรงแรมแล้วแบบว่าขอห้องที่แพงที่สุด เพราะว่าเขารวยไงบ้านเขารวย เปิดสวีทได้ไหมที่มีแบบอ่างอาบน้ำอ่ะได้ครับเต็มที่เลยครับอ๋อโอเคนี่ไปอาบน้ำอันนี้ไปซื้อของอันนี้ไปคุยกับชาวเมือง หาข้อมูลเพิ่มเติมเช้าวันต่อมา หลังจากที่ทุกคนได้รับการพักผ่อนอย่างเพียงพอกินข้าวเช้าเรียบร้อยก็มาคุยกันอีกทีหนึ่งอ้าวละวันนี้พวกเราควรจะออกไปตามหากับเพตตี้ลอยกอบลินไหมเพราะว่ามันดูเหมือนว่าจะเป็นเรื่องด่วนเหมือนกันนะหลังจากที่เขาคุยกับชาวเมืองแล้วเนี่ยชาวเมืองก็แบบว่าบอกเบาะแส บางทีมันก็มี quest ใหม่นั่นนู่นนี่ใช่ไหมเขาก็ต้องมาเลือกกันว่าเอ๊ะเราจะทำอะไรกันดีงั้นตามรอยกอบลินดีกว่าทั้งปาร์ตี้ก็ไปตามรอยกอบลินแล้วก็บรรยายไปครับว่าโอเคคุณเดินตามรอยมันมีเหมือนกับรอยเท้าแล้วก็มีรอยคนโดนลาก2คนผ่านป่าไปแล้วป่านั้นมันเป็นป่าทึบมีรอยเลือดปะปลายเดินตามไปเรื่อยๆมีกับดงกับดักคนนำทางก็จะแบบว่ามองผมขอเช็คตัวตรงนี้มีกับดักขอดูรอบๆหน่อยได้ไหมก็ roll ไป roll เห็นหรือไม่เห็นเราก็บอกอ่ะคุณเห็นอะไรคุณไม่เห็นอะไรมันก็สามารถที่จะหลบได้หรือถ้าเกิดว่าโดนก็ต้อง roll save หลบได้หรือเปล่าอะไรอย่างนี้เอาละทีนี้เว้ยเขาเดินไปเจอถ้ำเว้ยเขาเดินตามรอยมาเนี่ยรอยแม่งลากเข้าไปในถ้ำถ้ำแม่งมีแบบแม่น้ำไหลออกมาแล้วก็มีทางเดินเข้าไปแบบข้างๆแม่น้ำแล้วก็ถ้ำเนี่ยมันมืดมองไม่เห็นแน่ๆคุณมีคบเพลิงไหมหรือว่าคุณมีเวทมนต์ที่สามารถส่องแสงได้ไหมเพราะว่าถ้าคุณเข้าไปแล้วเนี่ยตัวละครไม่มี dark vision หรือมองเห็นในที่มืดไม่ได้เนี่ยมองไม่เห็นอะไรเลยนะเราก็คุยกันว่าเอ้ยเราเป็นเอลฟ์เรามี dark vision เราเป็นคนแคระเรามี dark vision เราจะเดินนำหน้ากับคุมหลังตรงกลางเพื่อนมองไม่เห็นไม่เป็นไรเขาไปจุดไฟทุกคนก่อนที่เขาจะเข้าถ้ำที่หน้าถ้ำเขาจะมีกอบลินคอยลาดตระเวนอยู่มันมองเห็นว่ามีนักผจญภัยวิ่งเข้ามามันก็วิ่งมาสู้เว้ยสองตัววิ่งข้ามแม่น้ำมาว้า ปาร์ตี้ roll initiative ปัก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 พอสู้ตัวแรกใช่ไหมชกให้สลบก่อน1ดอกปั๊บตัวที่2ฆ่าตัวที่2ทิ้งเอาละเราเอาตัวที่สลบมานะจับมันมัดกับต้นไม้อยู่หน้าถ้ำเพื่อสอบสวนหาข้อมูล player ผมเนี่ยเป็นพวกประเภทแบบว่าข้อมูลจะต้องเยอะทุกอย่างเราจะต้องรู้เขารู้เราเป็นซุนวูรบ100 ครั้งชนะ100 ครั้งเขามัดกอบลินไว้ขู่กรรโชกกอบลิน rogue ผมเนี่ยภรรยาผมเองเป็นคนถ่อยมากๆเอามีดจ่อคอกอบลินแล้วเขา roll intimidation อะ roll ไปดิขู่ไปดิแกตายแน่ถ้าแกไม่บอกกอบลินก็ข้างในมีกันอยู่7-8 คนเนอะเจ้านะ หัวหน้าเป็นคนนี้อยู่ตรงนั้น <laughs> กอบลินบอกหมดพอบอกเสร็จปั๊บปาดคอทิ้งผมก็อึ้ง จังหวะที่กำลังจะปาดคอทิ้งเพื่อนอีกคนหนึ่งบอกหยุดก่อนลาเอลพ่อมดเอลกูอย่าพึ่งทำไมเหรอเราขอแก้มัดมันแล้วเราก็ลากมันไปที่แม่น้ำแล้วเราก็ใช้ Shocking Grasp เป็นเวทมนต์ที่เอามือช็อตไฟฟ้าแต่ว่าจับกอบลินจุ่มน้ำก่อนแล้วก็ช็อตคาแม่น้ำ กูก็ต้องมานั่งดู character sheet มันทำไมมึงเป็นคนป่าเถื่อนอย่างนี้วะมันเป็น chaotic good แล้ว background มันเขียนชัดเจนว่าเกลียดกอบลินมากๆอ๋อลาเอลนายคงเกลียดกอบลินมากจริงๆวันนั้นก็คือรู้เลยครับว่าโอ้โหแต่ละคนในสัตว์